หลังจาก
มือใหม่
เอาหญ้าแล้ว
ประสบการณ์แปลงแรก
ได้ประมาณสามมื้อครับพี่น้อง ฝนก็ยังบ่ทันได้ตกลงมาเลย แปลงยูคาพันธุ์ เอส เอส สิบสี่ ของบริษัทชัยโยครับ เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อ ต้นกระดาษพันธุ์เนื้อเยื่อ ปลูกได้ละสองเดือนครึ่ง ต้นก็ สิได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะก็จะมีต้นใหญ่ต้นน้อย นี่ก็ได้ทำการเอาหญ้าออกได้ ประมาณจัก สามสี่มื้อ นี่แหละครับเนื้อที่ยี่สิบไร่แปลงนี่ แล้วก็ไถพ่วนยุกล่องขึ้นใส่ปุ๋ย บรรยากาศรอบๆยามมื้อแลง เวลาสี่โมงห้าโมงเย็น เลยมาย่างสำรวจเบิง นี่แหละครับ เป็นแปลงใหญ่เลย เนื้อที่ ยี่สิบไร่เศษ ได้ประมาณเจ็ดพัน กว่าต้นเนาะ ก็ถือว่ามีต้นใหญ่ต้นน้อย ก็ถือว่า กำลังครับเนี่ยกำลังจะได้ปุ๋ย นะขอให้ฝนตกมาอีกสักรอบหนึ่ง สิเขียวขึ้นอีกอยู่ นี่บริเวณโดยรอบ เดี๋ยวสิ ถ่ายเบิ่งอีกครับพี่น้อง